ถึงผีจะหลอกแต่ XChange English ไม่หลอก สิ้นสุดการรอคอยกับคอร์ส TOEIC Intensive ฝึกทำโจทย์ TOEIC ติวเข้ม พร้อมเทคนิคทำโจทย์ รวมข้อสอบกว่า 400 ข้อ โปรโมชั่นคอร์สเดี่ยว
Wow.
ราคา 2,500 บาท แต่ช้าก่อน สมัครวันนี้รับไปเลยค่ะ โปรโมชั่น 1,500 บาท หรือจะซื้อเป็นแพ็คก็ได้นะคะ TOEIC Upskill 550 กับ TOEIC Intensive คอร์สนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีพื้นฐานในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะเพิ่มเทคนิคในการทำข้อสอบ รวมไปถึงเราจะได้ทำข้อสอบนะผ่านการเรียนคอร์ส TOEIC Intensive ค่ะ ราคาเพียง 2,500 บาท ใครนะคะมีพื้นฐานในระดับดีนะคะ ก็แนะนำให้ลงคอร์ส Upswing 750 ค่ะ รวมเทคนิคนะคะเพื่อพิชิตคะแนน TOEIC 750 พร้อมกับฝึกทำโจทย์ 400 ข้อผ่าน TOEIC Intensive ราคาเพียง 2,500 บาท ใครสายทำโจทย์แนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ TOEIC Intensive กับคอร์ส TOEIC Simulation Test รวมข้อสอบกว่า 600 ข้อ ปิดจุดอ่อน เพิ่มจุดแข็งและไปคว้าคะแนนที่เราต้องการได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ราคาเพียง 1,900 บาทแค่นั้นเองนะคะทุกคนค่ะ แล้วมาเรียนกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย